ชาวไทยควรคำนึง โปรดติดตามช่วงเวลาแห่งสาระ โดยภูวดลแดนไทย ในรายการชาวไทยควรคำนึง
ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ผู้ใหญ่หลอกเด็กไปตายแทน ที่เราเห็นเป็นม็อบรายวันอยู่ทุกวันนี้ ทำให้นึกถึงประโยคสำคัญที่เตือนใจผมอยู่ทุกวันคือ ความรู้เท่าทันของประชาชนคือทางรอดของแผ่นดิน ดังนั้น งานนี้เห็นชัดเจนว่า ผู้ไม่รู้เท่าทันคือเด็กที่ถูกอาจารย์บางคนที่รับใช้ต่างชาติหลอกให้ไปตายแทน ปัญหาทุกวันนี้เป็นเรื่องของมหาอำนาจอเมริกา ต้องการประเทศไทยเป็นฐานทัพทำสงครามกับจีน อเมริกาต้องการฐานทัพในไทย แล้วทำไมต้องล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ฟังให้จบแล้วจะเข้าใจ ชาวไทยส่วนใหญ่มีแต่ความจงรักภักดี แต่เหตุผลว่าทำไมต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่มีใครบอก ฟังจบแล้วจะรู้ ได้ยินอาจารย์ระดับด็อกเตอร์ถูกเด็กหลอกตอนไปทำวิจัย คุยกับเด็กเสร็จ กลับชมเด็กว่าเด็กรุ่นใหม่เขาฉลาด เขาคิดไกลกว่าเรา ผู้ใหญ่อย่างเราต้องฟังเขา แต่ก็เห็นอาจารย์ออกทีวีร่วมกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็เข้าใจได้ สรุปได้ว่างานนี้มหาอำนาจหลอกใช้อาจารย์ แล้วอาจารย์ก็อ้างเด็กมาหลอกคนแก่อีกที เอาเป็นว่าวิดีโอนี้จบแล้ว เราจะรู้เท่าทันในระดับหนึ่งก็แล้วกัน เอาละครับ ผมภูวดลแดนไทย เชิญเข้าเรื่องครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการพูดถึงผู้นำสองประเทศ เพื่อให้เปรียบเทียบง่ายขึ้น ผมขอลดสเกลจากประเทศ เป็นพื้นที่ชุมชนเล็กๆเป็นสองชุมชน ดังนี้ ชุมชนที่หนึ่ง ขอให้นึกถึงภาพครอบครัวหนึ่งครอบครัว อยู่ในหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่ง หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วย ครอบครัวนี้มีศรัทธาแน่วแน่ในพระพุทธศาสนา ทุกๆคนยึดถือพระพุทธธรรมเป็นแนวปฏิบัติ เน้นจริยธรรมถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นด้วยกฎระเบียบของครอบครัว หัวหน้าหมู่บ้านมีข้อสัญญากับลูกบ้านด้วยสัญญาแห่งธรรม10 ประการ ทำให้ลูกบ้านต่างอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข ด้วยความรัก ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ชุมชนที่สอง เป็นภาพของหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งที่มีคนแปลกหน้าจากต่างทิศต่างสันดาน เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกัน คนที่คิดว่าฉันมีดีฉันมีความสามารถเพียงพอ ก็อาสาสมัครแข่งขันเป็นผู้บริหารหมู่บ้าน ผู้ได้รับเลือกเป็นผู้บริหารหมู่บ้านได้พยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนในหมู่บ้านโดยหาผลประโยชน์ให้หมู่บ้านตนเอง แต่ทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลใช้อิทธิพลเอาเปรียบกดขี่คุกคามระรานเพื่อนต่างหมู่บ้านต่างชาติพันธุ์ ไม่ว่าคนตระกูลนั้นจะเป็นเจ้าของถิ่นเดิมที่อยู่มาก่อนนับร้อยนับพันปี ฉันก็ต้องใช้อำนาจแก่งแย่งที่อยู่ข่มขู่ขับไล่ไปอยู่ในถิ่นกันดาร เพื่อตนเองจะได้อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ก็ไปแย่งเขามานั่นแหละครับ หลอกเพื่อนต่างหมู่บ้านให้ยอมรับระบบซื้อขายแลกเปลี่ยนผลผลิตต่อกัน ภายใต้เงื่อนไขที่ตนเองร่างขึ้น ที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าฟรีเทรดหรือการค้าเสรีนั่นแหละครับ โดยคิดภาษีนำเข้าขั้นต่ำ แต่จะยกเลิกเมื่อต้องการบีบให้ศิโรราบ แม้แต่ลิงเก็บมะพร้าวยังเอามาเป็นประเด็นยกเลิกนำเข้ากะทิสำเร็จรูป ใช้ความเหนือกว่าได้เปรียบกว่าด้านอิทธิพลและเงินทุนโดยพิมพ์ธนบัตรใช้เองทำลายผู้ด้อยกว่าดังปลาใหญ่กินปลาเล็ก ความโหดเหี้ยมสันดานเห็นแก่ตัว ยามเพื่อนบ้านลำบากด้วยปัญหาเศรษฐกิจนอกจากไม่ช่วยแล้ว ยังเล่นสงครามตัวแทน ผลักเพื่อนบ้านเข้ากรงให้ IMF ตะปบ วางเงื่อนไขการเงินจนหายใจไม่ออก โหดยิ่งกว่าใช้ถุงดำครอบหัวซะอีก แถมส่งยิวมาช้อนซื้อทรัพย์สินในราคาถูก มีคนฆ่าตัวตายมากมาย ก็วิกฤตต้มยำกุ้งปีพุทธศักราช 2540 ไงล่ะครับ อาคารร้างพยานประวัติศาสตร์ทางเศรษฐกิจยังมีเหลือให้เห็นนะครับ ยิวมันขนไปไม่ได้ ถ้ามันขนไปได้มันเอาไปแล้ว จากชุมชนที่หนึ่งคือประเทศไทย ที่มีผมคุณเราอยู่ร่วมกัน หัวหน้าครอบครัวคือพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 ทุกพระองค์ทรงมีคำมั่นสัญญากับพระสกนิกรของพระองค์ ในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก ตามขัตติยราชประเพณีไว้10 ข้อ 10 ข้อนั้นคือสัญญาแห่งธรรม10 ประการ หรือพระราชจริยาวัตรที่พระมหากษัตริย์ทรงยึดถือปฏิบัติ ที่เรารู้จักกันในนามทศพิธราชธรรม คำมั่นสัญญานี้ประชาชนทั้งแผ่นดินจะได้ยินจากพระปฐมบรมราชโองการจากพระโอษฐ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทุกๆรัชกาลแตกต่างกันบ้าง แต่ก็เป็นสัญญาที่พระองค์ให้ไว้กับพระสกนิกรดังนี้ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โดยคำว่าครองแผ่นดินโดยธรรมหมายถึงครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรมนั่นเอง ทศพิธราชธรรมทั้ง10ข้อมีดังนี้ 1. ทาน หมายถึงการให้การแบ่งปันการเอื้อเฟื้อทั้งทางกายและใจ ตลอดจนเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เสียสละสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาราษฎร์ทั่วไป 2. ศีล หมายถึงความประพฤติอันดีงาม เป็นสุจริตธรรมมีความสงบร่มเย็นสำรวมกายวาจาใจ จนเป็นที่เคารพนับถือของประชาราษฎร์ 3. การบริจาคหรือปริจาคะหมายถึงการเสียสละความสุขความสำราญส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนราษฎรหรือเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง 4. อาชวะหมายถึงความซื่อตรงความมุ่งมั่นตั้งใจจริง 5. มัทวะหมายถึงความอ่อนโยนความสุภาพความมีอัธยาศัยนุ่มนวล ไม่ถือตัวตลอดจนหมายถึงความสง่างาม และท่วงทีอันเป็นที่รักและยำเกรง 6. ตบะหมายถึงความเพียรการข่มใจความทรงเดชอันเป็นที่มาของพระบรมเดชานุภาพ 7. อโกธะหมายถึงความไม่โกรธไม่ลุแก่อำนาจหรือว่าความมีเมตตาเป็นธรรมประจำใจอยู่เสมอ 8. อวิหิงสาหมายถึงความไม่เบียดเบียนกดขี่ไม่หลงระเริงในอำนาจขาดความกรุณา 9. ขันติหมายถึงความอดทนอดกลั้นทนต่อการงานที่ตรากตรำไม่ท้อถอย ไม่ยอมหมดกำลังใจและไม่ละทิ้งการงานที่เป็นการบำเพ็ญโดยชอบธรรม 10. อวิโรธนะหมายถึงการยึดมั่นในธรรม สรุปหมายถึงการยึดเอาเที่ยงธรรมความถูกต้องเป็นที่ตั้งเป็นต้น กาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่า พระปฐมบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์เป็นคำมั่นสัญญาต่อพระสกนิกรของพระองค์ด้วยความจริงใจหนักแน่นและเป็นสัจจะ ไม่มีข้อใดเลยที่ไม่ปรากฏอยู่ในพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตลอดระยะราชการอันยาวนานนับ70 ปี ชุมชนที่สอง คือประเทศอเมริกามหาอำนาจ เริ่มจากคำปฏิญาณตนหรือคำมั่นสัญญาที่ประธานาธิบดีให้ไว้กับประชาชนมีดังนี้ ข้าพเจ้าขอให้คำสาบานว่า จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างซื่อสัตย์ และจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกปักรักษา คุ้มครองและปกป้องรัฐธรรมนูญสหรัฐ คำมั่นสัญญาที่ประธานาธิบดีให้ไว้ในพิธีปฏิญาณตน ก็มีเนื้อหาใจความแค่คุ้มครองปกป้องรัฐธรรมนูญเพียงข้อเดียว แต่ ก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญ อเมริกันได้ฆ่าทำลายเจ้าของถิ่นเดิมคืออินเดียนแดงไปแล้วมากมายแทบจะเรียกว่าสูญพันธุ์ไปบางเผ่า แค่ราชธรรมข้อที่ 7 อโกธะ ไม่ลุแก่อำนาจหรือมีความเมตตาและข้อที่ 8 อวิหิงสาความไม่เบียดเบียนกดขี่ ไม่หลงละเลงในอำนาจ ทั้งสองข้อนี้ อเมริกาไม่รู้จักไม่สนใจ ไม่น่าแปลกใจเลยเมื่ออเมริกาหลังชนะสงครามโลกครั้งที่ 1และครั้งที่ 2อเมริกาได้แผ่อิทธิพลส่งทหารไปทำสงครามระรานถึงก้นครัวชาวบ้านทั่วโลก ต่อไป เรามาดูประวัติศาสตร์การเลิกทาสของระหว่างสองชาติ คือไทยกับอเมริกา อเมริกาเลิกทาส คิดจะเป็นอารยประเทศด้วยการเลิกทาส แต่คนในสังคมถูกบ่มด้วยการใช้ปืนแก้ไขปัญหาตั้งแต่ยังไม่เป็นชาติ ศาสนาจะดีวิเศษสักแค่ไหนก็ไม่สามารถดลจิตสำนึกในความเป็นมนุษย์ ช่วยพิจารณาอะไรได้เลย เมื่อผลประโยชน์ได้เข้าสิงสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ก็หายไป เพราะตัวกิเลสแท้ๆที่บันดาลให้แยกฝ่ายทำสงครามกันเอง แยกเป็นฝ่ายสนับสนุน และฝ่ายต่อต้านการเลิกทาส ชาติเดียวกันฆ่ากันเองล้มตายกันมากมาย ด้วยผลประโยชน์และความไร้เมตตา ต่อไป พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5แห่งสยาม ทรงประกาศเลิกทาส ด้วยกุศโลบายอันแยบยลและพระราชจริยวัตรของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5ที่ได้ยึดถือราชธรรมทั้ง10ที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่าง นายทาสจึงร่วมสละผลประโยชน์ส่วนตนโมทนาด้วยศรัทธา อีกทั้งอานุภาพพรหมวิหารสี่แห่งพระพุทธศาสนาที่อยู่ในจิตสำนึก ประชาชนทั้งแผ่นดินต่างโมทนาสาธุ ด้วยพุทธธรรมในจิตวิญญาณของประชาชน และราชธรรมทั้ง10ของพระมหากษัตริย์ ประสิทธิให้สยามสงบไม่มีสงครามเหมือนชาติมหาอำนาจไร้คุณธรรม เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ พระมหากษัตริย์กับพระสกนิกรของพระองค์ไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกัน เป็นด้วยการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนทำราชการที่ไม่มีเกษียณ อีกทั้งราชธรรมของพระมหากษัตริย์ที่ได้ยึดถือสืบทอดกันมาในราชวงศ์ทุกพระองค์ เป็นเช่นนี้รัชกาลต่อรัชกาล ดังนั้นประชาชนจึงให้ความเชื่อถือได้อย่างสนิทใจ เคารพศรัทธาและไว้วางใจเหมือนลูกที่รักและเคารพพ่อ ความรู้สึกนี้จะไม่มีทางเกิดจากประชาชนบนแผ่นดินระบอบประธานาธิบดีเลย ข้าคือผู้บัญญัตินิติแห่งโลก อเมริกาทำตัวเป็นตำรวจโลก ส่งคนไปหาข่าว ส่ง NGO ไปแทรกแซงควบคุมการบริหารรัฐบาลแทบทุกประเทศทั่วโลก พันธมิตรของอเมริกาต้องซื่อสัตย์กับอเมริกาเท่านั้น ประเทศที่ไม่ก้มหัวให้ไปมีความสัมพันธ์กับประเทศฝ่ายตรงกันข้ามกับอเมริกา เช่น ตุรกีเป็นพันธมิตรกับอเมริกา เกิดความผิดพลาดตุรกียิงเครื่องบินรบรัสเซียตก ตุรกียอมรับความผิดพลาดยอมชดใช้บินไปขอโทษปูตินถึงรัสเซีย
ธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะคะได้รับจดหมายขอโทษจากประธานาธิบดีตุรกี หลังจากที่ตุรกีมีการยิงเครื่องบินรบรัสเซียตกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
อเมริกาก็ยุให้ทหารตุรกีทำรัฐประหาร เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เพราะการข่าวรัสเซียแจ้งข่าวการยึดอำนาจของทหารให้รัฐบาลตุรกีทราบ ประธานาธิบดีตุรกีเลเซป ตายิป แอร์โดอาน หนีไปตั้งหลักทัน ทหารตุรกียึดอำนาจไม่สำเร็จ ทหารกบฏถูกจับเรียบ กลับมาที่ประเทศไทย พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยโลก ด้วยราชธรรมข้อที่ 9 ไทยเคยส่งทหารไปต่างประเทศคือ ประเทศติมอร์เลสเต อาวุธที่นำติดตัวไปคือ 1 ศรัทธากับ 2 มือ เข้าไปสอนการดำรงชีพด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามนโยบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ปัจจุบันการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้แล้ว 9 ประเทศ ได้แก่ ลาว เลโซโท กัมพูชา ติมอร์เลสเต ชิลี ตองกา ฟิจิ ศรีลังกา และโมซัมบิก นอกจากที่กล่าวมายังมีอีกหลายประเทศที่แสดงความสนใจที่จะเรียกหาไทย ไทยยินดี เราควรภูมิใจว่าที่พ่อหลวงยอมเหน็ดเหนื่อยก็เพียงเพื่อลูกๆทั้งแผ่นดินด้วยขันติธรรม ราชธรรมข้อที่ 9 แต่อานิสงส์กลับเป็นคุณต่อโลกโดยไม่ได้คาดคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ช่วยชาวโลกบางประเทศให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากคุณภาพการเกษตร และได้ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นติมอร์เลสเต ประเทศรัสเซีย มีปัญหาจากผลผลิตทางการเกษตรขาดแคลน จนต้องนำเข้าเพื่อบริโภคเพราะอากาศหนาวจัด พื้นที่เพาะปลูกถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่เพราะปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงมีผลให้สถานการณ์พลิกกลับ การเกษตรมีผลผลิตได้มากจนต้องส่งออก เดี๋ยวนี้ชาวโลกได้รู้จักได้รู้คุณค่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมากมาย ถ้าจะถามว่ามีกี่ประเทศที่รู้จักต้องดูที่จำนวนประเทศสมาชิกสหประชาชาติว่ามีทั้งหมดกี่ประเทศ ชาวไทยควรคำนึง ลำพังรัฐบาลทำอย่างพ่อหลวงได้ไหม ได้ งบเต็มๆแต่ผลลัพธ์เพียงครึ่งเดียวใช่ปะ ต่อไป พระมหากษัตริย์ไทยกับความน่าเชื่อถือที่เหนือกว่าประธานาธิบดี พระมหากษัตริย์ประเทศเล็กกับประธานาธิบดีประเทศใหญ่ไม่น่าจะเอามาเทียบกันได้ แต่การแก้ไขปัญหาวิกฤตจากกองกำลังที่ถืออาวุธโดยไม่ต้องใช้อาวุธต่างหากที่บอกถึงบารมี ในวาระมงคลที่ประชาชนรอคอย พระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาและพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีราชกิจจานุเบกษาประกาศฉบับพิเศษเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ประกาศสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต บทพิสูจน์พระบารมี เหตุการณ์ร้ายอุบัติที่สถานทูตอิสราเอล ชายอาหรับจำนวน 4 คนสมาชิกขบวนการกันยายนทมิฬ หรือ Black September ที่เพิ่งก่อเหตุสะเทือนขวัญในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่นครมิวนิกเยอรมนี ได้ลักลอบปีนรั้วเข้าไปในสถานทูตอิสราเอลถนนเพลินจิตกทม.
กลุ่มโจรได้ใช้อาวุธที่ซ่อนมาขู่บังคับ ควบคุมตัวอุปทูต หัวหน้ากองการกงสุลและเจ้าหน้าที่สถานทูตชาวอิสราเอล รวมตัวประกันทั้งหมด 6 คนไปควบคุมไว้บนชั้น 2 ของอาคารสถานทูต ขณะที่นายรีอาวินอามี เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยกำลังอยู่ในพระราชพิธีสถาปนามกุฎราชกุมารณพระที่นั่งอนันตสมาคม ข้อเรียกร้องจากผู้ก่อการร้าย ขบวนการก่อการร้ายกลุ่มนี้ได้ยื่นเงื่อนไขและข้อเรียกร้อง 6 ข้อ ให้ปล่อยเพื่อนร่วมขบวนการที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำที่ประเทศอิสราเอล ยื่นคำขาดภายในเวลาไม่เกิน 8 นาฬิกาของวันที่ 29 ธันวาคม ให้เวลาแค่ 20 ชั่วโมง เป็นเส้นตายให้รัฐบาลอิสราเอลทำตามข้อเรียกร้อง จอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรีได้ตัดสินใจมอบหมายให้พลตรีชาติชาย พร้อมกับพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ เสนาธิการทหารและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นตัวแทนเข้าเจรจา คณะเจรจาได้แจ้งให้หัวหน้าและสมาชิกกลุ่ม Black September ถึงวันสำคัญของประเทศไทยได้บอกกับพวกเขาไปว่า วันนี้เป็นวันมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาเจ้าฟ้าชายขึ้นเป็นมกุฎราชกุมาร และขอร้องให้เห็นแก่วันสำคัญของคนไทย หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการตอบกลับมาว่า ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชาวไทย เขามีความเสียใจมาก ผู้ก่อการร้ายกลับใจ หลังจากนั้นเที่ยงคืนก่อนเข้าสู่เช้าวันที่ 29 ธันวาคม หัวหน้าขบวนการชาวปาเลสไตน์ได้แจ้งกับคณะเจรจาของรัฐบาลไทยว่า ได้ตัดสินใจที่จะยุติปฏิบัติการครั้งนี้ โดยขอให้จัดเครื่องบินพาเขาส่งออกนอกประเทศด้วยก่อนเช้า และขอให้พลอากาศเอกทวีและพลตรีชาติชายร่วมไปส่งด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงด้วยดี เมื่อเวลา 6 นาฬิกาตอนเช้าวันที่ 19 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2515 สมาชิกทั้ง 4 ของขบวนการกันยายนทมิฬได้ขึ้นรถบัสที่จัดไว้ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินสายการบินไทยบินไปยังกรุงไคโรประเทศอียิปต์พร้อมกับคณะเจรจาของรัฐบาลไทยที่เป็นตัวประกันความปลอดภัยร่วมเดินทางไปด้วย ขอบพระคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิมพ์วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราชที่ 2562 ขอบพระคุณมากครับ พุทธะและราชาคืออัตลักษณ์ไทย ชาวโลกเมื่อมาเยือนประเทศไทยจะชื่นชมความมีน้ำใจของคนไทย เพราะเหตุว่า 1. พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 สืบต่อมาจนถึงรัชกาลที่ 10 ล้วนมาจากสายเลือดเดียวกัน คือราชวงศ์จักรีทั้งสิ้น ทุกๆพระองค์จะยึดมั่นใน “ทศพิธราชธรรม” 10 ข้อเหมือนเหมือนกัน 2. เป็นกฎมนเทียนบานที่ทุกๆพระองค์จะต้องสืบทอดพระราชประเพณีคู่กับพระพุทธศาสนามาด้วยกันทุกรัชกาล 3. ทุกคนเมื่อเกิดมาต้องดำเนินชีวิตเป็นไปตามวิถีสังคม มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามวัย เรียนหนังสือ ศึกษาวิชาชีพ จบการศึกษาแล้วยังไม่รู้ว่าจะได้งานอะไรทำ คนมีเงินส่งลูกไปเรียนต่างประเทศกลับมาคุยเรื่องหิริโอตตัปปะไม่รู้เรื่อง แต่ชอบคุยเรื่องประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์อยู่ในราชวงศ์ตั้งแต่วัยเยาว์ ไม่ใช่เรียนเพื่อทำงานรับจ้าง แต่เรียนเพื่อรู้เท่าทันโลก จึงต้องศึกษาทุกๆเรื่องรวมทั้งจารีตประเพณีศาสนา อีกทั้งถูกบ่มให้อยู่ในวิถีราชธรรม รวมทั้งต้องปฏิบัติตามจารีตประเพณีทั้งสังคมและราชสำนัก 4. ในเมื่อพระมหากษัตริย์กับพระสกนิกรของพระองค์ไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกัน ประชาชนก็รู้สึกว่าพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ต้นราชวงศ์จักรีมาจนถึงรัชกาลที่ 10 ทุกๆพระองค์ทรงมีจริยาวัตรรักและปฏิบัติกับประชาชนเหมือนกับเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน ดังนั้นประชาชนชาวไทยจึงยอมรับและให้ความเชื่อถือในสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างสนิทใจ เคารพศรัทธาเสมือนลูกที่รักและวางใจในพ่อบังเกิดเกล้า ความรู้สึกนี้จะไม่มีทางเกิดในหัวใจประชาชนบนแผ่นดินระบอบประธานาธิบดีแน่นอน อเมริกาเองก็มีความรู้สึกกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เช่นเดียวกับอเมริกาเคยกลัวทฤษฎีโดมิโนแผ่ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์ในอดีตจึงต้องทำลาย 6. ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทุกๆศาสนาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเสรี ไม่มีปัญหาระหว่างศาสนาใดๆ 7. อัตลักษณ์ไทยเอื้อต่ออารยวิสัยคือ มีพระพุทธศาสนาที่ไม่เบียดเบียนศาสนาใด มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม ทรงให้ความเท่าเทียมกับลูกทุกๆศาสนา ดังนั้นแผ่นดินนี้ทุกๆศาสนาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น แต่จะผดุงพุทธธรรมไว้ได้แค่ไหน อยู่ที่การรักษาคนดีมีธรรมะให้มีจำนวนมากกว่าคนเลวได้หรือไม่ สรุปได้ง่าย คือ อย่าให้คนเลวมีอำนาจนั่นเอง 8. ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่แทรกแซงง่าย อเมริกาจึงยินดีที่จะคบและยุให้เป็น แต่ยินดีมากกว่าถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีแค่ศูนย์รวมการบริหารศูนย์เดียว เมื่อใดที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ซาตานจะต้องทำลายเพื่อการง่ายต่อการแทรกแซงและควบคุม ฝากให้คิดก่อนปิดท้าย ความน่าเชื่อถือของพระมหากษัตริย์ไทยเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้นำยุโรป ถ้าสงสัยอ่านพระราชนิพนธ์ไกลบ้านของพระพุทธเจ้าหลวงนะ ต่อไป ระบอบพระมหากษัตริย์ไทยดำเนินผ่านเวลามายาวนาน ผู้ก่อการร้ายสิ้นสงสัยด้วยเวลาที่ได้พิสูจน์แล้ว อย่าลืมว่าตะวันออกกลางก็มีกษัตริย์ นี่คือความจริงนะ เพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่หรือ ที่เปลี่ยนนิสัยพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ที่โหดร้าย กลายเป็นธรรมาโศกหรืออโศกผู้ทรงธรรม จงสำนึกไว้เสมอ เมื่อแผ่นดินไทยสูญสิ้นทั้งสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยที่ชาวโลกเคยชื่นชมจะเปลี่ยนไปด้วย ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ส่งท้ายด้วยให้สติแบบพอเพียงนะครับ ทั่วทั้งโลกพากันตะลึง ปฏิบัติการของโจรอาหรับเนี่ย จุดจบคือศพเกลื่อนเลือดท่วมนะครับ แต่ทำไมเมืองไทยจึงแก้ไขปัญหาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เลือดสักหยดก็ไม่ได้เสีย ก็เพราะพระบารมีไง ประชาธิปไตยเรียนกันมานาน ท่องจำสอบผ่านเป็นด็อกเตอร์กันมามากมาย มันช่วยชาติได้ไหมล่ะ เทียบกับพระบารมีช่วยโลกมันคนละชั้นกันเลย ตั้งแต่ 2475 จนถึงบัดนี้เป็นประชาธิปไตยจวนจะถึง100 ปีแล้วนะ ดูแล้วไม่ผิดอะไรกับนักพนันผีสิงที่แพ้แล้วไม่หยุด คิดจะถอนทุนยิ่งทุ่มยิ่งจม หยุดทุ่มเอาสติกลับมาและพิจารณา ไม่เห็นเหรอ ประชาชนแยกเป็นคนของพรรคการเมืองก็เพราะประชาธิปไตยไม่ใช่หรือ เรามีอัตลักษณ์ดีที่ทั่วโลกยกย่องเป็นทุนอยู่แล้ว รักษาและพัฒนาทุนเดิมคือสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์แก้ไขสิ่งที่บกพร่องให้เต็ม สร้างสังคมที่ดีเป็นตัวอย่างให้โลกตามเราไม่ดีกว่าเหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ นี่แหละหนทางแห่งอารยะที่ลัดสั้นที่สุด อย่าไปเชื่อฝรั่งหมาหางด้วน มันต้องการไทยเป็นฐานทัพรบกับจีน มันจึงหลอกให้เราตัดหางให้ด้วนเหมือนมันไง แค่นี้พอนะ ขอบคุณครับ